บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกะเราะห์ คลิปที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกะเราะห์ สถานที่ประทานซูเราะห์เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน สองร้อยแปดสิบหก อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า อายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
คำแปล แท้จริง อัลลอฮ์ทรงสาปแช่ง และผู้สาปแช่งก็สาปแช่งผู้ที่ปิดบังคำสอน และทางนำอันชัดแจ้ง ที่เราได้ประทานลงมา หลังจากที่เราได้ทำให้มันเป็นที่กระจ่างแจ้งไว้ในคัมภีร์ เพื่อเป็นทางนำสำหรับมนุษยชาติแล้ว อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่หนึ่งหกศูนย์ อรรถาธิบายว่าความผิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกนักปราชญ์ชาวยิวก็คือ พวกเขาได้ทำให้คำสอนในคัมภีร์ของพวกเขาขึ้นอยู่กับพวกพระและอารักษ์อาชีพแต่ผู้เดียว อย่าว่าแต่จะพูดถึงการสอนคัมภีร์ให้แก่คนที่ไม่ใช่ยิวเลย แม้แต่คนของพวกเขาเอง พวกเขาก็ไม่สอนคัมภีร์ให้ ผลก็คือพวกยิวได้เริ่มปฏิบัติสิ่งที่มิใช่ศาสนา เพราะความไม่รู้ ถึงแม้กระนั้น พวกพระของพวกยิว ก็มิได้ทำอะไรเพื่อที่จะแก้ไขปรับปรุง และให้การศึกษาแก่ประชาชนแต่ประการใด ซ้ำร้ายไปยิ่งกว่านั้น พวกพระชาวยิวยังกลับยอมรับการปฏิบัติพิธีกรรมที่ไม่ใช่ศาสนาทุกอย่างว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องทั้งโดยทางตรงและโดยทางอ้อม เพียงเพื่อที่จะเอาใจผู้คน ดังนั้น บรรดามุสลิมจึงได้ถูกเตือนว่าในฐานะผู้นำของโลก พวกเขาควรจะเผยแพร่ทางนำที่ได้ถูกประทานให้แก่พวกเขาออกไป และไม่ควรที่จะปิดบังมันไว้จากผู้คน เหมือนดังที่พวกพระชาวยิวปฏิบัติกัน จบอายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่าน โดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมาย คัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาไซยิด อบุลอาลา เมาดูดี แปลโดย บรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่หนึ่ง หน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ขออัลลอฮ์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละห์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ